สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงส้มมะละกอนะคะ แกงส้มมะละกอใส่ปลาทับทิมเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องแกงมีอะไรบ้าง เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ มีกระเทียม มีพริกนะคะ บางคนก็อาจจะใส่ใส่ขมิ้นชันก็ได้ นะคะ เราใส่แล้วก็เสร็จแล้วก็ มีน้ำปลาร้าด้วยนะคะ เพื่อนๆ น้ำปลาร้าจะช่วยให้น้ำแกงเรานัวข้นยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่มะขามเปียกนะคะ บางคนก็ใช้มะขามสด มะขามบางคนก็ใช้มะขามเปียกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้เรามา จะแกงส้มมะละกอนะคะ ค่ะลองดูน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเราจะใส่ จะใส่ขมิ้นนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ลองดูน้ำพริกของแกงส้มนะคะ ใส่น้ำพริกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอามะละกอนะคะ มาต้มก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพราะมะละกอจะเปื่อยยากนะคะ เราต้มแล้วนะคะ เราแกงส้มมะละกอ แกงส้มมะละกอนะคะ อ้าว ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ น้ำปลาร้าเห็นไหมจะทำให้แกงเราข้นนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว คนนะคะ โอ้โห เพื่อนๆลองมาดู นี่แกงมะละกอสูตรบ้านๆเรา นะคะ แกงมะละกอสูตรบ้านๆเราเลยเนี่ย สุดยอดมากเลย อ่า ตอนนี้เราใส่น้ำพริกแกงไปแล้วนะคะ
ขี้ขี้แกนเอาใส่เนี่ย
เพื่อนๆ ใส่พริกแกงลงไปแล้ว
พอ นี่มันอันนี้เอาอีกก่อน
โอ้ นะคะ นี่ใส่พริกแกงที่เราโขลกตะกี้นะ บางคนก็อาจจะซื้อน้ำพริกมา แต่ว่าของเราโขลกเองนะคะ โขลกเองนะคะ เพื่อนๆ อ่ะ คนบ้านเราบอกว่าแกงจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะ เพื่อนๆ อยู่ที่ อยู่ที่ฝีมือการโขลกน้ำพริกนะคะ เพื่อนๆ อ้าว ตอนนี้ใส่ปลาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใส่ปลาไปแล้ว ใส่ปลาทับทิมไปแล้ว โอ้โห น่าทานมากๆเลยอะ่ะ แกงส้มมะละกอใส่ปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยวปิดฝานะคะ
เอา
ค่ะ อันนี้นะคะ สูตรเราพอได้ที่แล้ว สุกแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็จะยกลงนะคะ เพื่อนๆ
แล้วก็มึงลองจิ้มพอดีเขาท่าว่า
ค่ะ ตอนนี้นะคะแกงส้มมะละกอเรา
มันยัง
หรือแกงเหลืองภาคใต้นะคะ เพราะเราใส่ขมิ้นด้วยเพื่อนๆใส่ขมิ้นด้วย
มันยังก็บ่ค่อยสุกแล้วก็นะ
ประมาณนี้นะคะ
เอาพริก
น่าทานนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้แกงเรา แกงเหลืองหรือแกงส้มมะละกอเรานะคะ เพื่อนๆได้ที่แล้ว
กูถามว่ามึงปิดจะได้มึงก็ปิดจี
ได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมผักชีลงไป โรยไปเลยนะคะต้นหอมผักชีเรา ก็ประมาณนี้แหละแกงส้มมะละกอ สูตรบ้านๆของเรานะคะ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ